สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาโผล่ อะไรนะพี่
เขาหาเราเหรอเอาอะไรมันครับ
น่าจะไปหาแล้วมั้งครับเดี๋ยวเห็นเดินเข้าไปด้วยกันแล้ว ตอนนี้นะครับเรามาโผล่อยู่ที่ร้านสตึกอะไหล่ครับผม สี่แยกไฟแดงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ร้าน จำหน่ายอะไร นะครับ หลายรถเกี่ยวข้าวหลายรถบรรทุกหลายรถแบ็คโฮนะครับ เครื่องจักรหนักนี่ศูนย์รวมอยู่ที่นี่เลยครับ สตึกอะไหล่ ทีมงาน รถวินนะครับ ช่างอุ้ยช่างต๋องครับมาด้วย มาหาซื้ออะไร นี่ครับจุดที่เราต้องการก็คือ ไอ เฟืองเบ้าตัวนี้มันนะครับ เป็นเฟืองตัวเดินนะครับของรถวินเจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนา มาแล้วครับ
เนี่ย ตัวนี้มันก็จะหลุด มาใส่ทางไหนใส่ทาง เขาไหนทางนี้ ที่บุกหมอทางนั้นพี่ อาจจะพอถึงอีกเนาะเอาเงินมาใส่ทางผีไป
ตอนนี้กำลังเทียบอะไรอยู่ครับ
น้องขอไปเก็บไหม หามันหนักไป เก็บไป แล้วมีเครื่องมันพอกันหมดเครื่องพอกันยังพอกันเหมือนกันมันจะเข้าไปมันจะพอมันจะลูก จะเข้ามาจับฮะ เอาเลยคุณเอาหนึ่งบอก เขาไป หาแฟนมันบอกคือกัน
สเตอร์เฟืองตัวเดิน <laughs> นี่ครับอยู่ติดไฟแดงเลยครับ ติดไฟแดงเลย ตอนนี้ ช่างอุ้ยกับนายช่างกำลังเข้าไปหาอยู่ รอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เราไปหาอยู่ที่ ร้านไพบูลย์ นะครับ ที่ก่อนถึงสี่แยกนะครับ ก่อนถึงสามแยกตะหะ ป้อมตำรวจทางหลวงนะครับใกล้ๆตรงนั้นแหละ แล้วก็ล่วงเลยมาที่สตึกอะไรครับ ดูกันว่าจะได้หรือเปล่า
เข้าถึงคนนี้
อ่ะกำลังดูอยู่นะครับ เผื่อมีการดัดแปลงได้เพราะว่าทีมช่างของเราเนี่ยเขาเป็นนักดัดแปลงมืออาชีพอยู่แล้วครับ วันนี้ร้านอะไรนี่ค่อนข้างที่จะคึกคัก นะครับสตึกอะไร ฝั่งนี้ทำอะไรพี่
ทำหน้าแปลนครับผม
ที่ลูกค้าก็มาให้ทำเหรอ
ผม รับเป็นมือสองบิวใหม่
อ๋อ ซื้อ ของ อะไรมือสองมาแล้วก็มา
บิวใหม่ครับ ทำ
แล้วก็ขายในราคาสภาพสินค้ามือสอง
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับ มีแบบนี้ด้วยนะครับตัวนี้ ช่วงนี้อะไรรถเกี่ยวข้าวขายดีครับ อยู่ที่นี่ครับมีทีม ช่างนะครับคอยบริการในระดับมืออาชีพทั้งนั้นเลย
มันจะใกล้ๆกันแหละก็เป็นของปอด
ตัวนี้มัน
ทำกันแบบ
กระดาษมันเนี่ยความลึกมัน
ก็ทำกันครับแต่มันจะย่นเขาแต่มันจะย่นออกมากของผมมันจะห่างกว่า
ไม่ใช่ เอา
กลับออกมาอีกแล้วครับรอบที่สองครับ เข้าไปในร้านแล้วรอบหนึ่ง
ตา
ถ้าล็อกล่างเลยผมนึกแล้ว อันนี้ แม่น ตัวตากันนะแต่มันก็ไม่ซ้ำกัน ตัวนี้มันจะอยู่ไกลกว่า
ครับ เดี๋ยวผมใส่ยังไงแล้วผมอยากได้อะไร
ลองสั่งกันลองไปใส่รถเบิ่ง ไก่เที่ยงอยู่นี่ ไก่เที่ยงอยู่
เอาใส่ก่อนเนาะค่อยไปจะเบาตัดเนาะ
แมนลองเบิ่ง ผมว่าน่าจะได้
เมื่อตัวมันก็แข็ง
สเตอร์มันก็ได้เลยมันได้ของเอสเคเลย
ครับ ความลึกของเขากันเนาะ
พอกันครับ
แถวช่วงมาตรฐานนั้นผมมาแข็ง
แม่นครับ
ไอ้ตัวของใหม่มันเป็นแข็งนะ
นี่เป็นของฟอร์ดครับ มูแท็กเตอร์มันเฟื่องมันนี่มัน
พวก เบาซีนบ่ยังเพื่อนเนาะ
อ๋อ นี่เป็นของถอด
ครับผม
นี่เป็นของถอดครับ
ฟอร์ดนี่เป็นเกานอกเลยครับ
ครับ
รถจะพัดที่ ที่คุณก็มีอยู่นะไปกับลองยกใจเบิ้งผมมาหนัก
ของถอดนี่ก็ภาษาบ้านเราก็ของมือสองนั่นแหละครับ
เปรียบเหมือนมูของฟอร์ด
ภาษาร้านอะไรก็จะเป็นของเสียงกง
ไม่ได้มา แล้วผมก็อะไรกันเลยผมตัด
ครับผมผมตัดออกไป2,500ครับ
2,500 บาท
เปลี่ยนไปบ่
นายช่างอยู่นี่มีแต่ หน้าตาดีๆเลย
ไม่มีเมียด้วย
ฮะพ่อพี่เมียอีกบ่ไอ้ <laughs>
พี่เอาลง ฝากข้างในให้หน่อย ฝากดูข้างใน
เรื่องไม่มีเมียนี่ขอให้บอกครับ
เราไปรีวิวข้างในเนี่ย
ฮะ
เราไปรีวิวข้างในเนี่ย
ยังบ่พร้อม เดี๋ยวจะมารอบหลังอยู่
ฝากช่วงให้เลย
ไปรีวิวข้างในเนี่ย
เดี๋ยว
ย่างเอาไปเลย
แล้วเข้ามาแล้วครับ
ฮะ ไปดูข้างในกันหน่อย โอ้ เข้ามาข้างในนี่ มีหมดเลยครับ เบาะเบอะ พวกสายครับ สายไฮดรอลิก สายลม สายน้ำมัน นี่คลังอะไรรถเกี่ยวข้าว ยกบริษัทมาไว้ที่นี่เลยครับ ตึกอะไรครับ
เข้า
มอเตอร์
ตัดตัวได้
ตัดต่อเลย
ตัดตัวได้มีโลกนี้
นี่ครับมอเตอร์ครับ
เปลี่ยน
ไปเข้าหนูแค่ครับ
แม่
ของใหม่ของถอดของเสียงกง ศูนย์รวมอยู่ที่นี่หมดเลย
ใจให้ยัง
นี่ครับ ล้อนงล้อนำ ล้อตาม ล้อเลียน ล้อเล่นอยู่ที่ไหนไม่รู้2,500 บาทนะครับ เฟืองเมื่อสักครู่นี้ โซนนี้จะเป็นโซนของ อะไรรถเกี่ยวนะครับ มีอยู่หลายล็อกเลยหนึ่ง ครบเลยครับ โอ้โหมีโอกาสได้มาบุกคลัง ร้านสตึกอะไหล่ครับ โซคอ น้ำมันแบตเตอรี่ครับ แผ่นกึ่ง เข้าไปข้างในก็จะเป็นพวกอะไหล่ทั่วไปนะครับ เครื่องจักรรถบรรทุกหนัก เป็นไงได้กันปะ
เอาลองดู ถ้าบ่ได้ก็ตัวนี้แหละสิ่งที่ต้องการ ตัด
คือข้างในนี่ตรงกัน จะเหลื่อมกันเฉพาะความสูงความต่ำของไอตัว
สเตอร์
สเตอร์
ไม่น่ามีปัญหาน่าจะได้อยู่ นะครับลองดูพี่
น่าจะได้เนาะ ขอบคุณทีมช่างครับวันนี้บริการดีมากเลย ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ